โอเคครับทุกคน เห็นอะไรในมือผมไหมฮะ ใช่ครับผม มันคือต้น Tranquil Bloom นั่นเองนะครับ เป็นต้นที่ rare ที่สุดในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ ใน Kitsune Pack ซึ่งผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เติมนะครับ ก็คือเปิดได้จากกิจกรรมนั่นแหละนะครับ ที่เขาทำกันนะ เออ แล้วเราก็ได้มานะครับ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับผม คือเอ่อในเมื่อเราได้ต้นมันมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำต้นนี้เป็นต้นยักษ์กันนะครับผม เออ ซึ่งถ้าใครพร้อมจะเข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปเลยครับ let's go โอเคนะครับ ส่วนวิธีการได้นะครับผมคงไม่ต้องบอกอยู่แล้วเนาะ ทุกคนน่าจะเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วแบบสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้กว่าผมจะปล่อยคลิปก็น่าจะสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็วิธีการได้แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือเราต้องมาทำกิจกรรมกับเจ้าจิ้งจอกตรงนี้นะครับ โดยการให้ผลที่ติด mutate เนี่ย Tranquil แล้วก็ corrupt หรือเปล่านะครับ อ่าใช่ เป็น สอง อันนี้เนาะ คือก็คือถ้าเราติดทั้งสอง buff เนี่ยนะครับ ในหนึ่งผลมันก็จะเพิ่มทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็แนะนำให้เป็นอย่างนั้นเนาะ เออ ซึ่งตอนนี้เขาก็ปั๊มโดยใช้แมวมูลกันนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ แล้วพอเราใส่ครบแล้วเนี่ย มันก็จะให้เป็นคิซุเนะ chest มานะครับ แล้วเราก็จะเปิด พอเปิดปุ๊บปุ๊บเนี่ย มันก็จะโอกาสการได้ของเนี่ย มันก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ใช่ อันนี้คือไม่ใช่โอกาสแบบว่าเปอร์เซ็นต์จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็นของเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะครับหกอย่างนี้ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์จริงเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์จริงนะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้เจ้าแมวนะครับ แล้วก็มีดอกไม้อะไรมากมายนะครับผม ส่วนที่ rare ที่สุดนะครับจะเป็น สอง อย่างก็คือจะเป็น Tranquil Bloom นะครับที่เราได้มานะครับ แล้วเราก็จะมาทำคอนเทนต์กันวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นคิซุเนะนะครับ เป็น corrupted คิซุเนะนะครับผม ใช่ อันนี้ก็ออกง่ายเหมือนกันนะครับ ก็คือเกลื่อนตลาดเลยตอนนี้นะครับ ประมาณนั้น โอเคเนาะ อ่ะ เราพูดถึงวิธีการได้แล้วก็อะไรต่างๆนานากันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทำ Tranquil Bloom ยักษ์กันนะครับผม เริ่มจากการปลูกมันก่อนเลยนะครับ ผมอยากให้ต้นมันใหญ่ๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนถึงเรียกว่าใหญ่ เพราะว่าไม่เคยปลูกเลยครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำมันเต็มที่โดยการวางแบบ master แล้วก็วาง godly นะครับ แล้วก็วางเอ่อทุกอย่างเลยนะครับผม อ่ะ เริ่มจากการวาง master ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ master ไปนะครับ เดี๋ยวก็เป็น godly เนาะ อ่ะ godly นะครับ ปึ๊บ โอเคนะ basic ครับผม ปึ๊บ advance ครับ ไปด้วย ปึ๊บ แล้วก็ Tranquil Bloom ครับผม จัดไปฮะ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้กำลังโตนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปล่อยเจ้าไทรเซราทอปไปก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะโตช้าเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำต้นยักษ์กันใช่ไหม เราก็ต้องใช้แมวมูลนะครับผม ก็อ่ะปล่อยลงไปเลยแล้วกันนะ ปล่อยยัง ยังไม่ปล่อยแล้วกัน รอต้นโตก่อนแล้วกันนะครับ เอาแบบเข้าให้มันเข้าสูตรก่อน ให้มันเข้าสูตร อ่ะตอนนี้โตช้า ผมว่าโตช้ามากๆเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจ้าสามเขาเนี่ยมันชนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าสามเขาใกล้จะชนแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหออกมาก็ใหญ่อยู่นะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าใหญ่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองให้เจ้าสามเขาเนี่ยมันชนดูนะครับ เราจะได้เห็นชัดขึ้นเนาะ ปึ๊บ โอ้โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าใหญ่หรือเปล่านะ ก็ฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยละกัน ก็เดี๋ยวผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เอาอันนี้แหละเนาะ ซึ่งอันนี้ยัง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ผมว่ามันยังโตได้อีกนะ ต้องรอให้มันโตเต็มที่ก่อนเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมตัดภาพตอนที่มันโตเต็มที่เลยละกันนะครับ โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการปลูกให้มันโตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นต้นที่สูงเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าผมดวงดีหรือว่ามันเป็นปกติของมันนะครับ ก็เอออีกอย่างนึงที่ผมสงสัยก็คือมันเป็นสีแดงเนาะผมก็เลยไปหาข้อมูลมานิดนึงก็คือเหมือนมันจะมีโอกาสเนี่ยได้ทั้งสองทั้งสองสีนะครับเป็นสีฟ้ากับสีแดงเนาะผมได้เป็นสีฟ้ามาก็โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บมาดูสักนิดนึงแล้วกันนะว่าเออมันราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมเราไม่ได้จริงจังอะไรมากเพราะฉะนั้นเราจะดูแค่แบบอ่ะลองดูเฉยๆนะครับว่ามันจะเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ อ่ะแสนห้านะครับ แต่ก็ถ้าผมไปดูในเอ่อ Grow a Garden วิกิมาเนี่ย มันประมาณเอ่อแปดหมื่นถึงเก้าหมื่นนะครับผม ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลมันเนี่ยสามารถใหญ่ได้แบบแบบเริ่มเกิ่มเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูกันก่อนเนาะว่าผมเนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมจะทำยังไงเนาะ แต่ว่าผมว่าน่าจะใช้เวลานานนะ ผมก็เลยอาจจะต้องไม่ได้อัดทั้งหมดเนาะ อาจจะต้องไปทำหลังมงหลังไมค์แล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะว่าผมเนี่ยทำใหญ่ได้มากสุดแค่ไหนนั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูก่อนเนาะว่าตอนผมทำเนี่ยจะทำยังไงเนาะ โอเคนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับผมถ้าทุกคนทำเหมือนผมแล้วเนาะก็คือไม่มีต้นอะไรเลยในสวนนะครับก็ทุกคนก็อาจจะทำได้โดยการใช้ safe เนาะมันมี safe สอง safe ก็ใช้ safe ที่มันแบบว่าเอาสวนเป็นโล่งๆอย่างนี้เนาะอ่ะถ้าถ้าทุกคนทำอย่างนี้แล้วแล้วปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนวางไทรเซราทอปไปก่อนนะครับอ่าวางไทรเซราทอปไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็รอจังหวะที่มัน cooldown อยู่ที่หนึ่งนาทีสิบห้าวิก็ได้ครับหนึ่งนาทีสิบห้าวิหรือไม่ก็หนึ่งนาทียี่สิบก็ได้ประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งนาทีสิบห้านะครับไม่รู้ว่ามันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับก็ของที่เราควรเตรียมนะครับจะประมาณนี้เลยเนาะเวลาเราใส่ของไปแล้วนะครับก็คือเราวางไทรเซราทอปไปปุ๊บเนี่ยช่องสิบช่องที่เราต้องเตรียมวางไว้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มี trowel shovel harvest tool แล้วก็เป็น moon cat ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัววางเจ้า moon cat ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอากลางๆแล้วกันสักสิบเจ็ดก็ได้อ่ะสิบเจ็ดวินะครับโอเคนะครับสิบเจ็ดละกันนะครับโอเคไปเริ่มวางได้เลยพยายามวางให้ไวที่สุดนะครับมันจะได้เอ่อ cooldown ไม่เหลื่อมกันมากเนาะอ่ามันจะได้แบบพอดีพอดีกันหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอเลยครับผมรออย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอย่าเพิ่งเอ่อไป harvest นะครับเราต้อง harvest ตอนประมาณแบบสักยี่สิบวิก่อนที่หมายถึงแมวอ่า moon cat ปุ๊บยี่สิบวิเนี่ยเราค่อยเก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผลใหม่เนี่ยมันจะขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเผลอเก็บไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ shovel ในการขุดออกได้นะครับแต่ก็ระวังระวังหน่อยนะอย่าไปโดนต้นมันนะครับก็พยายามเล็งที่ดงที่ดอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ทำการเตรียมแบบพวกสปริงเกอร์ไปก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำการเตรียมสปริงเกอร์แป๊บนึง master นะครับผมมีเหลือเหลืออันเดียวเองเนี่ยโอ้โหอ่ะผมจะไม่ใช้ master แล้วกันครับในรอบนี้เนาะผมจะใช้แค่ godly แล้วก็ basic นะครับส่วน advanced เนี่ยเราไม่ใช้เพราะว่ามันมันไม่ได้เพิ่มขนาดของผลนะครับอ่ะตอนนี้เรา harvest ได้เลยนะครับผมโอเคปุ๊บ harvest ปุ๊บแล้วเราก็เก็บเก็บไปเลยนะครับโอเคนะครับรอเลยรอเลยหลังจากนั้นนะครับเราก็รอดูแมวนะครับผมว่าแมวเนี่ยมันจะไปนอนตรงไหนนะครับแล้วเราก็เอา shovel เนี่ยไปวางไว้ตรงที่แมวนอนเยอะที่สุดนะครับผมอ่ะอาจจะเป็นตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็วาง godly ไปครับ godly แล้วก็ basic เนาะสองอย่างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าไทรเซราทอปก็จะมาขุดปุ๊บ โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ผมไม่ได้กะทำให้มันใหญ่นะเนี่ย แต่มันก็โอเคครับ มันก็เบิ่มเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับผม ภายในคลิปนี้ผมจะทำให้มันมากกว่านี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันสักหน่อยดีกว่าว่าเจ้าอันนี้มันเท่าไหร่ฟึบ อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้ว อุ้ย ผมกดผิด seed shop รอดไหม seed shop โอเค น่าจะรอดอยู่นะครับ อ่ะ กดส่องไปฮะ กดส่องไป โอ้โห แล้วไอ้เจ้าอีเวนต์มาพอดีนะครับ เหมือนมันยังยังโตไม่สุดด้วยนะครับ ก็ประมาณเจ็ดล้านเนาะ มันยังโตไม่สุด เพราะฉะนั้นเรายังเก็บไม่ได้เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ติด corrupt ไปนะครับ อ๋อ เออ ใช่ครับ มันยัง คือมันยังโตไม่สุดครับ ราคามันเลยจะแบบไม่ไม่ไม่ค่อยแบบมั่นคงเท่าไหร่เนาะ อันนี้ต้องติด corrupt ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเก็บมาดูก่อนว่าที่เราปลูกได้เมื่อกี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บมาดูน้ำหนักกันก่อนเนาะ จะได้มาเปรียบเทียบอันต่อไปได้ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับทุกๆรอบเนาะ เราก็ควรจะเก็บแมวมูลออกมานะครับ และพอถึงจังหวะที่ไทรเซราทอปเนี่ยมันหนึ่งนาทีสิบห้าเมื่อไหร่เราค่อยวางอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนว่าเจ้าไทรเซราทอปนะครับเวลามันชนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เจ้าต้น Tranquil มันโตไม่สุดนะครับผม ใช่ใช่เหมือนสามสิบสามนาทีของเอ่อความสามารถมันเนี่ยไม่พอนะครับผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นกบนะครับผมใช่ใช่น่าจะเปลี่ยนเป็นกบนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับอ่ะแต่ก็ประมาณนั้นละกันนะครับก็คือทำ loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำตามเนาะก็ถ้าใครอยากให้มันใหญ่ก็ต้องแบบหาจังหวะดีๆเอาแมวมูลมาแบบซ้อนกันสักสามอะไรเงี้ยแล้วค่อยกด master อะไรเงี้ยอาจจะแบบบึ้มไปเลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ใหญ่นะครับใช่เพราะว่าเอ่อผมไปหาดูคลิปคนอื่นมาเนี่ยโอ้โหคือเขาแบบทั่ว map เลยนะครับอันนี้ถือว่ายังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวผมจะทำให้มันใหญ่กว่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับเดี๋ยวตัดภาพใหม่ทีน่าจะแบบทั้งสวนนะอะนะครับก็แล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะเอาแรคคูนเนี่ยมาทำการขโมยแล้วก็ดูน้ำหนักกันนะครับผมโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าผมจะทำเจ้า Tranquil Bloom เนี่ยได้ใหญ่แค่ไหนนะครับแต่คลิปวิดีโอต่อไปที่ทุกคนจะได้ดูเนี่ยจะมีแค่ภาพนะครับจะไม่มีเสียงเดี๋ยวผมจะพากทับซ้อนไปอีกทีนะครับผมโอเคครับถ้าใครพร้อมจะดูผลงานชิ้นโบแดงของผมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยฮะ แหมวิวมันช่างสวยซะเหลือเกินครับอันนี้ภายในคลิปผมก็กำลังพูด act อยู่นะครับแต่ว่าไฟล์เสียงมันหายครับอ่ะทุกคนครับพร้อมดูหรือยังครับนี่ครับผมนี่ครับทุกคน
ไม่น่าเชื่อ
นี่คือผมนั่งทำไปทั้งหมด ห้า ชั่วโมงได้นะครับ ก็คือทั่ว map เลยนะครับ อันนี้คือ สี่ ดอกนะครับ มีทั้งหมด สี่ ดอกนะครับ ก็ผมก็เออมันก็บึ้มขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยเนาะ ก็ตอนนั้นนะครับแมวนะครับก็นอนทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโดนตัวที่ ห้า หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็โดนแน่ๆสี่ตัวนะครับ แต่ตัวที่ห้าเนี่ยไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า คือมันโดนเฉียดๆนะครับ ผมก็เลยปัก master ไปด้วย ซึ่ง master ในรหัสหลักผมเนี่ยหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการใช้รหัสรองมากดนะครับผม อันนี้ผมก็หาทางขึ้นมาถ่ายจนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการโละทั้ง สาม ดอกทิ้งนะครับ สาม ดอกที่เล็กที่สุดแล้วเดี๋ยวผมจะเหลือดอกใหญ่ไว้ดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเกินไปเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยจะเป็นการเอ่อเอาแรคคูนของอีกรหัสหนึ่งเนี่ยมาขโมยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถือผล แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่ามันใหญ่แค่ไหน โอเคไหมครับ โอเคครับผม ถ้าพร้อมจะไปดูกันแล้วก็ไปครับ let's go โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการโละเจ้า Tranquil Bloom ออกไปทั้งหมดเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นของมันเนาะนะครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เอา raccoon เนี่ยทำการขโมยมาแล้วนะครับ แล้วก็ trade ให้รหัสนี้ด้วยแล้วนะครับ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าสี่ กิโลนะครับ ก็ถ้าใครได้ใหญ่กว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกมาผมมาได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือสุดๆของผมแล้วนะฮะ ก็คือมันคุม map เลยนะครับ แต่ว่าถามว่าราคามันแพงไหมถือว่าไม่แพงเลยครับผมใช่ เห็นขนาดมันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าสู้ Bone Blossom ไม่ได้เลยฮะ <laughs> เออ แต่ก็มันจะเอาอะไรไปสู้ Bone Blossom อะเนาะอืมแต่ว่าความใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าราคามันก็ไม่ค่อยสมเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูราคาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะติดเป็น corrupt แล้วก็ชิลลิตนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดูเนาะ how much ไปแล้วกันนะครับ อ่ะก็คือยังไม่ billion ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือยังไม่ billion ด้วยซ้ำนะครับ เออ ประมาณนั้น ก็อันนี้คือผมให้อีกรหัสหนึ่งถือไว้เนาะ มัน มัน มันดูได้มากสุดแค่นี้จริงๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นต่อขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอารหัสรองเนี่ยโดดลง map ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไงดีวะ อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาทุกคนพร้อมนะหนึ่งสองปึ๊บ โอเคครับ <laughs> มันล่วงไปได้แป๊บเดียวแล้วมันก็มาแล้วฮะ โอ้โห แล้วคือยังใหญ่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็อยากให้ผมทำผลใหญ่อะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเคครับ เจอกันครับผม bye จ้า